เปิดศักราชใหม่กับอนิเมะใหม่ๆกับเดือนเมษายน และนี่เรามีอนิเมะมาแนะนำกับทุกคนนี่ก็คือ 10 อนิเมะน่าดูในเดือนเมษายนของปี 2568 ในแต่ละเรื่องเนี่ยโหเดือดกันทั้งนั้นเลย ทั้งเรื่อง love comedy หรือเรื่องแอคชั่นสุดเดือดแต่ละเรื่องนั้นจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ไปดูกันดีกว่านะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนเราลืมบอกเรื่องสำคัญไป คลิปนี้มีเนื้อหา spoil ในอนิเมะและมังงะในบางส่วนนะ ถ้าใครไม่ชอบ spoil เนี่ยกรุณากดปิดคลิปไปก่อนได้เลยนะ อย่าไม่เตือนนะ ณราชอาณาจักรของอาณาจักรรีเบริสที่นี่มีข่าวลือแปลกๆเกี่ยวกับอัศวินและนักผจญภัยที่มีชื่อเสียงอยู่ว่า ไม่ว่าฮีโร่เหล่านั้นคือผู้สร้างชื่อเสียงหรือตำนานใดๆในประวัติศาสตร์ พวกเขาเหล่านั้นต่างล้วนเป็นศิษย์ของชายผู้นั้นเพียงคนเดียว ชายผู้มีวิถีดาบแห่งชนบทนามว่าเบริล แต่ใครจะไปรู้คนที่ชื่อเบริลเป็นเพียงตาลุงวัย 45 ปี แถมมาโดนพ่อไล่ออกจากบ้านเพราะหาเมียไม่ได้ถึงขั้นพ่อนี่บอกว่าถ้ามึงหาเมียไม่ได้อย่ามึงไม่ต้องกลับบ้านเลยนะ แถมมาเคราะห์ซ้ำกรรมซัดที่มีลูกศิษย์อย่างอารูเซีย ที่โยนงานหน้าที่ครูฝึกสอนอัศวินให้ แถมคอยจะจับพระเอกทำผัวอีก และนี่สินะที่เขาเรียกว่าได้ครูเป็นยอดครู และใครที่อยากจะไปตามดูอนิเมะเรื่องนี้อนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่าปรมาจารย์ดาบชั้นเซียนมาตบเกียนถึงเมืองกรุงอนิเมะเรื่องนี้ฉายตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนเป็นต้นไปเด้อ ไอซาวะอาซึสะสาวโสดทาสบริษัทในวัย 27 ปี เธอนั้นเสียชีวิตลงเนื่องจากการทำงานหนักจนเกินไป พอเทพธิดารู้เข้า เทพธิดานี่เสียใจเป็นอย่างมาก เพราะตัวของนางเอกยังใช้ชีวิตยังไม่ถึง 30 เลยด้วยซ้ำเทพธิดาก็เลยถามกับนางเอกว่าอยากได้อะไรเป็นค่าตอบแทนในชีวิตใหม่หรือเปล่า อะไรก็ได้บอกมาเลยเดี๋ยวจัดให้ เพราะชาตินี้อยากให้ตัวนางเอกเนี่ยใช้ชีวิตแบบสบายๆแบบ slow life ไปเลย นางเอกก็ถามกับเทพธิดากลับไปว่าอะไรก็ได้งั้นเหรอ งั้นเอาเป็นไม่แก่ไม่ตายได้ไหมแบบเป็นอมตะอะไรเงี้ย เทพธิดาก็ตอบกลับไปว่าได้สิเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวแถมตอนไปเกิดใหม่เดี๋ยวปรับให้เป็นอายุ 17 ปีตลอดไปเลย นางเอกถึงก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยอย่างนี้มันได้เหรอเทพ แบบนี้มันจะไม่ลำเอียงกันไปเหรอ ไม่เป็นไรหรอกฉันชอบเด็กสาวน่ารักน่ารักนะฉันชอบผู้หญิง หลังจากเทพธิดาพูดเสร็จเทพธิดาก็ได้ส่งนางเอกไปเกิดใหม่ พร้อมให้เงินกับบ้านอีกหนึ่งหลัง service จัดๆพอน้องเห็นเทพธิดาให้เงินมาด้วยอ่ะน้องก็เลยแบบว่าเอาวะได้เงินแบบนี้ก็ไปช็อปสักหน่อยไป น้องก็เลยไปเดินทางไปที่หมู่บ้าน แต่ระหว่างทางน้องไปหมู่บ้านเนี่ยน้องกลับเจอสลามเข้า น้องก็เลย จัดการมันซะเลย พอหลังจากจัดการสลามตัวนั้นเสร็จ มันก็ drop หินเวทที่สามารถเอาไปแลกเป็นเงินได้มาให้น้อง น้องก็เลยตัดสินใจว่าเอาวะหลังจากนี้ก็ฟาร์มสลามหาเงินเอาละกันวันละ 25 ตัวก็คงพอ หลังจากนั้นน้องก็ฟาร์มสลามมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนเวลามันได้ล่วงเลยไปถึง 300 ปี และนั่นก็ทำให้คนในหมู่บ้านจดจำเธอในฐานะแม่มดแห่งที่ราบสูง เพราะเธอนั้นคอยช่วยเหลือหมู่บ้านเป็นเวลาถึง 300 ปี แต่อยู่ดีน้องแว่นสาวกิวของเราเกิดสงสัยว่าท่านแม่มดนั้นแข็งแกร่งมากถึงขนาดไหน เห็นท่านคอยจัดการสลามมาตั้ง 300 ปี น้องก็เลยว่าอ่ะท่านแม่มดเอาอันนี้ไปวัด status หน่อยไป หลังจากที่น้องวางมือไปเท่านั้นแหละรู้เรื่องเลเวล ก้าวหลังจากวันนั้นชื่อเสียงของแม่มดที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นพร้อมกับคนต่างๆมากมายมาขอท้าสู้เพื่อที่จะวัดความแข็งแกร่งของตัวเองหรือแม้กระทั่งมีคนมาขอเป็นลูกศิษย์หรือแม้กระทั่งอยู่ดีๆก็ได้ลูกมาอีก2คนโดยชีวิตเธอจะเป็นยังไงต่อนั้นก็สามารถโปรดติดตามต่อกับเรื่องร่าสลามา300ปีรู้ตัวอีกทีก็เลเวล max ไปซะแล้วโดยตอนนี้มี1ซีซั่นและซีซั่น2จะเริ่มฉาย5เมษายนนี้ถ้าใครติดตามอย่าลืมไปดูนะ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคำว่าเพื่อนรักเนี่ยกลายเป็นรักเพื่อนซะเองจากเพื่อนเล่นจะเล่นเพื่อนเอาซะแล้วและนี่ก็คือเรื่องราวของนัตสึเมะยูหนุ่มม.ปลายที่เคยสัญญากับฮิบาริไว้ว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปอยู่มาวันหนึ่งพระเอกมันก็ได้บังเอิญได้เจอกับรักแรกในวัยเด็กอย่างลีออนฮิบาริที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยจากคำว่าเพื่อนก็เริ่มสั่นคลอนในใจเนี่ยมันว้าวุ่นไปหมดอย่างนี้ไม่ได้และต้องเริ่มเดินเกมซะแล้วจากคำว่าเพื่อนรักในวันนั้นถึงกับต้องกลับคำในวันนี้จากคำว่าเพื่อนรักที่แสนดีเอาโอบกอดนี้ไปเพื่อคำว่ารักและห่วงใยหลังจากนั้นพฤติกรรมของเธอค่อยๆเปลี่ยนไปบางครั้งก็บอกว่ามาลองจูบบ้างแหละบางครั้งก็ลองบอกว่ามาลองกอดกันบ้างแหละหลังจากพระเอกได้เห็นพฤติกรรมนี้ของฮิบาริเนี่ยพระเอกเนี่ยถึงกับร้องเอ๊ะว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ใช่แล้วไหนว่าเพื่อนกันทำอย่างนี้มันได้เหรอและใครที่อยากจะตามไปดูความรักของพระเอกต่อเนี่ยก็สามารถตามไปดูกับอนิเมะเรื่องเธอกับฉันเป็นเพื่อนกันใช่ไหมวงเล็บไม่ใช่และอนิเมะเรื่องนี้ฉายตั้งแต่4 เมษายนเป็นต้นไปเด้อ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพี่สาวน้องสาวภายในบ้านเนี่ยตามจีบพระเอกและนี่ก็คือเรื่องราวของอาราตะชิอุจิหนุ่มซิงที่อยากจะมีแฟนกับเขาสักคนวันหนึ่งพ่อของเขาได้เปิดเผยความจริงว่าพวกลูกๆไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆทำให้พระเอกและพี่สาวน้องสาวและน้องชายเนี่ยถึงกับอึ้งแดกข้าวกันไม่ลงแต่หลังจากพี่สาวน้องสาวที่ได้รู้ความจริงนั้นได้ไปไม่นานพวกเธอนั้นก็มีอาการแปลกไปจากเดิมอย่างเช่นอยู่ดีๆก็ขึ้นคร่อมบ้างแหละอยู่ดีๆก็วิ่งมากอดทั้งๆที่ยังเปลือยเปล่าถึงกับขั้นพระเอกพูดบอกว่าพี่น้องกันทำอย่างนี้ไม่ดีนะแต่น้องก็ตอบกลับไปว่าแล้วไงล่ะใครสนยังไงก็ไม่ใช่พี่น้องแท้ๆสักหน่อยยังไงก็กะจะจับแต่งงานอยู่แล้วไม่สนหรอกทำให้แต่ละมื้อแต่ละ day พระเอกเนี่ยต้องเอาตัวรอดจากบ้านหลังนี้ให้ได้จากน้องสาวและพี่สาวนะและใครที่จะตามไปดูอนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่ารักว้าวุ่นในบ้านชิอุนจิโดยอนิเมะเรื่องนี้ฉาย8 เมษายนเด้อ งานของฉันไม่ใช่คือการฆ่าใครสักคนแต่คือการช่วยใครสักคนต่างหากและนี่คือคำติดปากของเขาเซนอสหนุ่มผู้โดนทอดทิ้งไว้ในสลัมเด็กหนุ่มผู้ใฝ่ฝันที่อยากจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขแต่อยู่มาวันหนึ่งตัวของเซนอสนั้นโดนขับไล่ออกจากปาร์ตี้เนื่องจากตัวของเขานั้นหมดประโยชน์จากปาร์ตี้แล้วแถมยังโดนดูถูกว่าเป็นเด็กจากสลัมทำให้เขามาพบเจอกับลิลลี่เด็กสาวเอลฟ์ที่ถูกจับมาเป็นทาสเซนอสนั้นได้ช่วยลิลลี่ไว้ทำให้ทั้งสองคนตกลงที่จะอยู่ด้วยกันและใช้ชีวิตด้วยกันอย่างสงบสุขในฐานะของหมอเถื่อนโดยในเนื้อเรื่องในอนิเมะจะเป็นยังไงต่อนั้นทุกคนก็สามารถตามไปดูต่อได้กับอนิเมะเรื่องนักเยียวยาอัจฉริยะถูกไล่ออกจากปาร์ตี้ขอสนุกกับชีวิตจากนี้ในฐานะของหมอเถื่อน โดยอนิเมะเรื่องนี้ฉายมาแล้ว1ตอนและอนิเมะเรื่องนี้จะฉายทุกวันพฤหัสนะ และนี่ก็คือเรื่องราวของมาริฮิโตะเด็กหนุ่มผู้มีพลังร่างกายระดับโอเกอร์ผู้ที่กำลังเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่อยู่กับเพื่อนสมัยเด็กของเขาอย่างนิโกะเด็กสาวแม่มดฝึกหัดทว่าทุกครั้งที่เธอฝึกใช้เวทมนต์มันก็มักจะเกิดเรื่องวายป่วงอยู่เสมอแม้ว่าทั้งสองคนจะมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันแต่ก็ดันมีเรื่องที่ทำให้โมริฮิโตะเนี่ยกลายเป็นบอดี้การ์ดแทนจะเป็นคู่รักซะงั้นโดยในเรื่องมันจะเป็นยังไงต่อนั้นเนี่ยทุกคนก็สามารถไปโปรดติดตามกับอนิเมะเรื่อง Witch Watch ได้เลยนะครับผมโดยอนิเมะเรื่องนี้ได้เริ่มฉายวันที่ 6 เดือนเมษายนเป็นต้นไปเด้อ โคอิจิเด็กชายผู้มีพลังอัตลักษณ์ที่ไร้ประโยชน์จนไม่สามารถสอบเป็นฮีโร่ได้แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็คอยใช้พลังนั้นช่วยเหลือผู้คนอยู่อย่างสม่ำเสมอจนวันหนึ่งเขาได้บังเอิญได้พบเจอกับพวกกลุ่มวิจิรันเต้พวกฮีโร่นอกกฎหมายที่คอยรับงานจากโปรฮีโร่เพื่อคอยช่วยเหลือผู้คนจากเบื้องหลังเขานั้นถูกชักชวนให้เข้าร่วมกับทีมและได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นหลังจากนั้นพวกเขาก็คอยช่วยเหลือผู้คนจากในเงามืดอย่างลับๆโดยในเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อนั้นทุกคนก็สามารถติดตามกับเรื่อง My Hero Academia ภาควิจิรันเต้โดยอนิเมะเรื่องนี้จะฉายวันที่ 7 เมษายนเป็นต้นไปเด้อ ยุคสมัยเทนโปที่ 11 ปี 1840 ยุคที่จิตใจของผู้คนตกอยู่ในสภาพสับสนวุ่นวาย เนื่องจากสภาพอดอยากอย่างรุนแรง อสูรแปลงกายเป็นคนและหลอกผู้คนอย่างมีความสุข มีสองพี่น้องที่ชื่อว่าจินตะกับซูซุเนะซึ่งอาศัยอยู่หมู่บ้านบนหุบเขาที่ห่างไกลจากเมืองเอโดะที่หมู่บ้านนั้นมีมิโกะที่เรียกว่าอิสึกิฮิเมะอยู่ เมื่อจินตะโตขึ้นได้ทำหน้าที่เป็นผู้คุ้มกันของมิโกะ อยู่มาวันหนึ่งจินตะได้กำลังทำภารกิจปราบอสูรในป่า ก็ได้พบกับอสูรประหลาดที่เล่าเรื่องของอนาคตอันไกลโพ้นว่าในอีก 170 ปีข้างหน้า น้องสาวของเขาจะปรากฏตัวขึ้นในฐานะเทพอสูรที่ทำร้ายทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ส่วนจินตะที่กลายเป็นอสูรเพราะความเกลียดชัง แต่ก็ยังหลงเหลือจิตใจของมนุษย์อยู่ จะต้องเข้าห้ำหั่นกับน้องสาวของเขา เพื่อหยุดยั้งไม่ให้โลกใบนี้ล่มสลาย จากการเกิดของเทพอสูร และอนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่าลำนำโศกกะอสูรฆาต โดยอนิเมะเรื่องนี้จะฉายทุกวันจันทร์นะทุกคน คุณอาฮาเรนนี่เข้าใจยากจริงเลยนะ อาฮาเรนเลยนะ เด็กมัธยมปลายตัวเล็กน่ารัก ราวกับเป็นเด็กประถม ที่มีเสียงที่ไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่ ตอนน้องจะพูดกับใครทีหนึ่งเนี่ย น้องก็ต้องเข้าไปกระซิบข้างหูแล้วพูดคำว่า และผู้นั่งข้างโต๊ะของเขาอย่างหนุ่มไรโดที่มีใบหน้าที่ออกจะน่ากลัว แต่ความจริงแล้วนั้น เขาเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีมาก และใครที่กำลังหาอนิเมะนุ่มฟูนุ่มฟูเนี่ยผมแนะนำเรื่องนี้เลย คุณอาเรนนี่เข้าใจยากจริงเลยนะ โดยอนิเมะเนี่ยมี 2 ภาคนะเดี๋ยวภาคที่2เนี่ยกำลังจะฉายวันที่ 7 เมษายนนี้เด้อ ราชาเกรย์ชายผู้ยึดมั่นในพลังและอำนาจและโหดเหี้ยมอำมหิต ซึ่งอยู่มาวันหนึ่งเขาได้ตายอย่างปริศนา แล้วก็ได้ไปเกิดใหม่ในร่างของอาเธอร์ สามัญชนในดินแดนแห่งเวทมนต์พร้อมกับความทรงจำเดิมของเขาทั้งหมด หลังจากที่เขาเกิดมาแม่อย่างอาริส และพ่อของเขาเรโน ดูแลเขาเป็นอย่างดี เอาใจใส่เป็นอย่างมากทำให้เขาเปลี่ยนไปจากคนไร้หัวจิตหัวใจ กลายมาเป็นคนที่รู้จักคำว่าครอบครัว และถ้าใครที่อยากจะรู้กับเนื้อเรื่องต่อไปจะเป็นยังไงเนี่ย ก็สามารถไปติดตามกับอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า The Beginning After the End โดยเรื่องนี้จะฉายทุกวันพุธนะ เป็นยังไงบ้างทุกคนมีอนิเมะที่ใครเล็งอนิเมะเรื่องไหนไว้กันบ้างหรือเปล่า ถ้าใครเล็งอนิเมะเรื่องไหนไว้เนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปกันเลยนะว่าเฮ้ยมาแชร์กันว่าเรื่องนี้มันสนุกนะอะไรเงี้ยใครที่แบบอาจจะไม่เคยดูหรืออาจจะไม่เคยอ่านเนี่ยจะได้แนะนำคนที่เข้าวงการมาใหม่ๆ จะได้แบบไปหาอ่านไปหาดูกันได้นะ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาลง และให้มันเด้งแจ้งเตือนทุกคนด้วย เอาล่ะ ถ้าคลิปนี้มีอะไรกันแล้วเนี่ยก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะผม ดูอนิเมะสนุกนะครับผมบ๊ายบายนะครับ
おやすみを唱えた。すごいプロと書き殴ってバスタブモルヒネ。